พราะเฮานี่เพิ่นก็ไม่ได้โทรหาเฮานะพ่อเขาไปซื้อให้เขาก็ไปเซ็นสันยงสัญญาเรียบร้อยเนาะแต่เพิ่นสิเปลี่ยนบางที่สมมติว่าเพิ่นเพิ่นเฮ็ดยนเพี้ยนเพี้นผิดพลาดสินะเนอะเอลยเนาะจนว่าเพิ่นเอาไปแลยเพิ่นบ่ได้เฮ็ดโทรใหนเฮาชื่อโทรหาอันลุงเฮิมแล้วขันแม่นเฮาเชื่อาลุงเฮิมเขาชิมเป็นเป็นดินแด้เจ้าชิว่าเนี่ยใดที่แม่ควรเฮ้านะแมนต้องต้องต้องให้เจ้าของที่ดินน่ยมาคุยกับเฮาแ้า กับสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องทางเล่าสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทางไทยพ่อแม่พี่น้องทางต่างประเทศนาะเพียนเนาะเอาพี่น้องเ้ยมาพบมาเจอกันอีกแล้วพี่น้องกับลุงเฮิร์มชาแนลคือเก่าคือเดิมเด้อพี่น้องเด้อเอาพี่น้องเ้ยมาอี้กับแวะเบียนมาทางอ่าทีผักทีเศร้าอ่าของแม่น้องทิดทงน้องผู้วงเข้าในแหลพี่น้องเ้ยก็มาเยี่ยมมายามเอื่อยเพิินกับบัวเลยว่ามาอันนี้ดอกกับมาถามมาไทยเรื่องอ่าที่พี่น้องเอฟซีภู เพิ่นเบิ่งในคลิปของน้องทงเนี่เพิ่นคอมเมนต์เข้ามาทั้งสองลุงพี่น้องเพิ่นว่าอ่าน้องภูวงนี่ผมเป็นถือโกงที่เอาไปขายบ่บอร์สันว่าพี่น้องเอ้ยไปถามเอื่อยเพิ่นพี่น้องในยิ่งจากปากของพ่อของแม่เพิ่นเกิดสีสบายใจคับนือว่ามันเป็นคือพี่น้องคิดกิดช่องที่ได้แก้ไขให้มันทันเวลาเนาะพี่น้องแต่ว่าลุงเสือว่าทางไอ้ไอ้เพิ่นกับโบเฮดแบบนั้นหรอกพี่น้องเลยเพราะว่าอาจสิเข้าใจผิดกันหรือว่าอาจจะมีการโยกย้ายในใดในหนึ่งกับ บ่บ่หล MM. <wh> <Luc> <adia> <Q> ู่ขึ้กันเนาะเพื่อนเนาะเอ้าแม่น้องทงเพิ่นกำลังเฮ็ดเบียยเฮ็ดงานอยู่โดยโดยปั๊พี่น้องปั๊ไปโอบไปล่มน้ำเอื่อยเพิ่นพี่น้องเอ้ยมาพี่น้องเอ้ยบาดที่นี่ก็ได้โอ้ยนอเซลเซลอยู่ฝุ่นน่ะฮ่าตัวพี่น้องเอ้ยด้วยเอื้ยสบายดีสบายดีละน้อยลูกละอ๋อมือคือกกำคือกดำเนี่ยเหอะโอ้เหตุรุกิจมือตัวนี้เอาลูกล้าเอา อาลุงกับบยิส้่นี่มาซื่อ,อโอ้บันตินมาใหา้แบ่งกันกินนะลูกเด้อเป็นะไรเอือยธุรกิจทานเอาซิ้ม,มืงนี่ชอบเท่าไรเอืยนี่นะส <7, 000. S 1> อบเจ็ดพันสอบเจ็ดพนโอ้ลอยสอบนี่ก็สองล้านเจ็ดมาเอยแม่นแนะ่นอนโอ้พี่น้องเอซิปสอบก็สองแสนเจอยสอบก็สองล้านเจ็ดแต่ว่าคือว่าอะไรพี่น้องเงินเฟ้อซิ้มเงนี่สองล้านเจ็ดนี่หายไปกัตตาโน้ยานะ ข้าวสารอาหารแห่งโลทรายเอื้อยชอมชอชื่อเป็นโลนะบ่ข้าวกะโลนึงสิบสี่พันสิบสี่พันสิบห้าพันเอาเรื่องพี่น้องเลยเอาบัดทีนี้เขาเรื่องเขาเล่าเลยบัดทีนี้พอดีน้องจะมาถามเพื่นผู้ใหญ่เอฟซี FC เพิ่นคอมเมนต์เข้ามาว่าอาที่ดินรอนต้นหญ้าของน้องผู้วงน่ะมันเป็น,นได้ไรเอืยอยนะขออนุญาตต,ติดไม้เนี่ยทางน้องเอือกเด้อสาเหตุอันว่าอ่าที่เพิ่นคอมเมนต์เข้ามาน้องก็บ,บ่ได้เบิ่งไดรนี่น่ะโดย เพิ่นว่าได้ไรเอ่ยเพิ่นว่าอันมีคนจ้องแล้วเพราก็บือหูน้ำเขาเพิน่วนาว่ามีคนจ้องเพิ่นว่ามีคนจ้องว่าคือขายมือตั้งบิดผูเขาบ้างหน่ยอยอ๋มีคนจ้องแล้วแต่ว่าคือเพิ่นมาเปลี่ยนมอ่เพิ่นเปลี่ยนที่กันที่ของน้องภูวงนะ่ะเพิ่นเปลี่ยนไปไปขายาหม่องไม้อ้ยแล้วเพิ่นเปลี่ยนแล้วน้องขอถามขออนุญาตถามเพิ่นได้เพิ่มเงินเพิ่มทองให้เฮาอยู่บ่เพิ่มเงินสามล้าน เพิ่มเงินกับสามล้านแม่นแล้วก็วนนเป็นอันที่ให้เพิ่นเห็ดหัวหเฮ็เ<อ>ดแค่ที่น้องเฮ็ดไปนั่นเช็ดให้แม่นที่ดินที่เพิเ่นเปลี่ยนเนี่ยมันก็นงามจับเจอืจออยู่บ่ก็งามอยู่งามอยู่ซ้ำกันก<อ>ว้างห้อมซ้ำกันมาเลยแม่นซ้ำกันก,นกนระตูกเก่า<ม>แต่ว่าเพิ่ง่าเพิ่นเพิ่นบ่ง่ายเพิ่นเพิ่นมันว่ารักษาความสัมพันธ์รักษาอันนี้เพิ่นก็เลยเอาเงินเพิ่มให้เฮาสามล้านอันสามล้านเนาะ สามล้านนี่กับประมาณตีเป็นเงินบาทกับประมาณหมื่นหาดทราปพี่น้องไปเพิ่มเงินให้หมื่นหาแล้วก็เฮ็ดหัวให้เขาคือเก่าที่ดินก็ได้เงาช้ำเก่ากว้างช้ำเก่าเออลุงก็ตกใจเบสแล้วพี่น้องให้เข้าใจในเร้่องจากปากเมย์เพิ่นเลยอ่าเพิ่นเพิ่มเงินให้สามล้านแล้วก็เส็ดหัวให้เขาอีกโดยดินเงาช้ำเก่ากว้างช้ำเกากัดยูทินดอนตอนเดียวกันเก่าเพราะว่าตอนนั้นนั่นคือแบบว่าเพิ่นจะซื้อนี่คือเพิ่นจะเอามันติดกันเมื่อเออดีวะใดๆอันผู้ซื้อใหม่นะ แม่แหละหล่ะก็เป็นชื่อต่อไปอีกเด้อ๋อ oh, เพื่นชื่อื่อต่อไปทักพูดเลย mm. โดยยาไปฟังนั่นล่ะอ๋อแล้วอ้าเพื่นก็ได้ว่าไงก็อ๋าเพื่นขอเปลี่ยนอะไรเพื่นเพิ่มเงินให้เขาโดยประมาณหมื่นห้าโดยเห็นน้ำเขาอยู่ว่าเงินหมื่นเงินหมื่นห้าน่ะกูไม่ได้เห็นได้ยินแต่เขาบอกไอ้ชื่อแม่ข้อก็ไปชูวจักรเดี๋ยวก็ชื่อไปเชื่อทรายซับมาแล้วแล้วกินอันแม่เท่าน้องนาตีเย็นเดี๋ยวว่าคอยขึ้นไปเอาจักน้องทงมีดมาตัดโดย แม่กัเพิ่นก็บม่ได้บอกแม่ว่าเพิ่นเปลี่ยนที่ดินบอกข้าก็ไม่ได้หูวจักเลยอ้าวโดยโฉนดที่ดินเป็นซื้อของน้องภูวงศ์เรียบร้อยลได้เนาะตอนนั้นเนาะแม่เปลี่ยนแล้วเพิ่นก็เอาเอาโตโตนี่อันไปให้น้องที่ดินตัวนั้นโฉนดนั้นเพิ่นเปลี่ยนที่โฉนดใหม่แม่เพิ่นบรได้แม่่นวาเพิ่นเอาที่น้องไปขายได้เนาะโมแม่เนาะเปลี่ยนเพิ่นเปลี่ยนให้ซื้ออ้าวดีมุกดีใจคันว่าอะไรเงินแบบนั้นเนาะไอ้สบายดีเพิ่นไอทั้งพ่อนี่พ่อหู้อยู่บ่ ก็บ่ได้ฮ <reh ad> ู้เลยนี่แต่เขาเพิ่นเวอกเลยลูกชายลูกสาวแล้วเว้าโดยโดยเปลี่ยนไห้บ์อ่โอ้เปลี่ยนไฮเปี่ยนไรอ่โดยแล้วก็ไปเบิ่งแล้วก็เพิ่นก็สิบอกเออเปลี่ยนกระซี่แกเขาผูดยังได้เนี่ยเขาเจ็บชื่อชื่อปุ๊บแล้๋ยวเขาต่อต่อตอเนีฮะอ๋อชื่อมาเบียนสุไปข้างนี้งทิดงกันแล้วอ๋อติดกันยับลงไปทางใต้เนาะฟังตัวทางใต้นะเนาะโอ้โดยโดยเนื้อพ่ออ่าเนื้อทีเดียวกันอันเนื้อที่เดียวกัน โดยซ้ากันหมดเลยเนาะโดยโดยบ่ได้บ่ได้กว้างในห้องบ่ได้ว่าซ้ากันซ้ากันอันเดียวกันพี่น้องแต่ว่าโดยง่ายดิดมากโดยง่ายดิบม่ซืลอง่ายอ๋อแล้วมาที่นี้เนี่ยเพิ่นได้เพิ่มเงินเพิ่มทองให้เยอ่บ้างพ่อพ่อได้ได้คุยกับลูกๆด้วย่าเพิ่นเพิ่มเงินสามล้านเพิ่มไปสามล้านสามล้านเลยครับมันพิจิบเห็ดหัวให้โอ๋อยๆด้วยกระดึงกระดายเห็ดยวนไม่หัวเพิ่นกองไว้นะอ๋อโดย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  อ่าเงินค่ำค่ะลูกแล้วเอาไปเขากับบุญเจ้าเขาหรอกเขาชื่อชื่อโทรศัพท์สื่อยังนะโน้ตว่าไงน้องเพิ่น์ลมิโทรศัพท์ไส้ก็ซื้อโทรศัพท์ไสแแ่นหละอีหล่าผู้วงเฮะวาว่าพี่น้องไอ้น้องเพิ่นเป็นผู้สาวจับเขาเชื่อว่านี่เลยว่าไงกับเปลี่ยนกับโบเป็ยนยังคะแนีนว่ามันจะแจ้งแบบนี้นะพ่อเนาะผมเมนว่าสีเปลี่ยนละเปลี่ยนไปซื้อมันกับโบเมนอันนี้คิดอยู่แล้วว่าอ้ายเพิร์ลกับสีเปลี่ยนจะซื้อดอกแต่เพิ่นเพิ่มเงินสามล้านเพิ่นก็รับเไปทั่วให้ เป็นกระตัดไม่ละวขั้วมาไว้กองไว้แล้วเนาะขั้วเข้ามาแล้วโดยโดยโดยอ๋อแล้วเขาใชไปุชุดลักนะอ๋ปุชิตแต่งกันปุชุดลักให้ผูดจ้างด้วยโดยโดยเพิ่งกระชีตแป้งดินแป้งยังฮะให้พ่อดินดินนั่นแหละแต่ว่าขุดลักขั้วเดี๋ยวโดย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 อ๋อโดยโดยเพิ่งตกลงกันแบบนั้นเนาะเพิ่งตกลงกันแบบนั้นว่าเปลี่ยนดินแล้วจะเอาขุด ยกดินไปขาย,ด,ยด้บ่ได้โบแมนเนาะโบแมนโบแมนอันนี้นี่บ<ะ>่คือเอฟซีเนี่ยเพิ่นคอมเมนต์เข้ามาทางช่องวันลุงเฮิมไปเบิ่งที่ดินรอนต้นหญ้าให้น้องแน่บางเทธออะไรเพิ่นย่านอ่าน้นองถือเอาเปรียบสินะพ่อว่าอ่าคนเฮามันอ่นารู้หน้าบ่รู้ใจอย่างเพิ่นว่าสินะแล้วลุงน่ะเป็นสะพา,านบุญไปซื้อให้น้องเพิ่นแล้วนั่นอ่ามันเกิดเรื่องเกิดราวแบบใดอ่าทั้งนี้ทั้งนั้นบ่แม่นคือเว้าเด้อพี่น้องเอ้ยยอ้าเพิ่นน่ะลุงเชื่ออยู่แล้วว่าอ้ายเพิ่นบ่เอาเปรียบคนหรอก เพราะว่าตอนนั้นไปซื้อกจากเก้าหมื่นให้เพิ่อนยังลดให้เดือดเจ็ดมื้อน่ะพ่อเนาะพอเขาซื้อให้สั่งที่แหละคืออีหล่าเพิ่อนกับบ่ได้บ่ได้ลำได้รว้ยพ่อง่ายก็คือผู้ใหญ่จุดประสงค์ของเพิ่อนเพิ่อนซื้อให้ก็ให้เพิ่อนก็ขอลดเทิดบุญเทิดทานน้วกันอันนี้เพิ่อนขอเปลี่ยนแต่ว่าง่ายก็คือแบบว่าเพิ่อนดีกับเขาแหละน้องเพิ่อนก็เห็นโอเคใจเพิ่อนเปลี่ยนให้แต่ว่าเพิ่อนก็เพิ่มเงินให้อีกแล้วเพิ่อนเห็ุหัวใหายมาอีกแต่ว่าเงินที่เพิ่มให้นั้นบ่ได้ฮอตแม่จะกีบ่บ่ฮอ เือไกลบดเจ้าคือมาบอกตอนกลัวนะชูคือให้กูนี่ไปเฮ็ดเจ้าคือว่าแน่โอ้ยบ่าว่ากันบ่าว่ากันพี่น้องเก้ยกันทั้งลูกโดยยาเขาเนาะพ่อเนาะเป็นก็น้อยเท่าหอดมุ้ยเป็นญาซื้อเขาเลยโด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 ยขันาอยากได้โทรศัพท์บัดเ้าบหมดมุปัญญาซื้อให้ลูกเนาะเองก็ว่าแล้วว่าชีชมเพลนชูกูนี่ชั่วโมงแม่เพ่อเย็นแม่ชูเนาะเป็นดินกูมากมาบ้องให้กูชักคข้าวเองก็เขาแบบนี้เลยน้อยใจ คือมันเกินไปน้องเอไงนั่งแบบเปลี่ยนดินกับคนอื่นหู้บดเดี๋ยวเจ้าของมาบ่หู้ยังมันบ่เกินบ่ได้หู้บ่เกิยเจ้าหน่ะบริหู้ยังไงไรนั่งยินตาไม่ใช่อู้เวาย้ายน้องนาทีแหละไปซื้อทั้งนักซับแล้วว่ะโดยเงินยังที่วันนี้ที่ชงใสเพ่อตอนนั้นน่ะเงินเป็นดิ้นทะเลทะเลจังว่าเน่ยเพิ่นมาได้เงินเลยลูกลูกสาวไปซื้อโทรศัพท์บแหละแม่นเออเข้าครับที่ทั้งที่ซื้ซับไม่ใช้ที่เต้นยังจะไม่ใช่อู้เอ้ยขอเววา มันยังไม่ได้ฮู <c oughs> อ้อะไรว่าเขาไม่ทันได้เปีนอยูโอ่ยโดย,โยแล้ว <c oughs> ทึงเพื่นไปเชื่อท่านไดทราบเลยองโกเจ้านหนยังไม่ได้ฮู้เลยว่าเพิ่อนชั้เปลี่ยนแต่ว่าลูกสาวเจ้าไปเชื่อทวดทราบไม่ใช่เลยเออโอ้ยหโ <c oughs> บได้ตัดสินใจนะตัดสินใจเองเลยเขาคิดถูได้แปลกหรอกอันนั้นนะเฮานี่เห็นเต็กแล้วเฮานี่บได้ฮู้อย่างเลยเด้อเหรอะบได้ฮู้อย่างเขาจังเฝ้าเขามาโมนี่นะเขาฮู้ว่าทั้ง มีทั้งแม่น้องในนี่เพิ่นบอกว่าโอ้ยอ้วยไอ้เพื่อนเ่ิญมามาน้องภูวงคือได้ยินว่าเปลี่ยนดินเปลี่ยนร้อนตอนหยาเอาเพิ่นเอาไปขายเจ้าของที่เอาไปขายตกใจเฮาเนี่ยตกใจว่ามันคือหยังนะแบบว่าเพิ่นเพิ่นเอาน้องดินน้องภูวงไปขายเพื่อนเชิญมา fc ขาคอมเมนต์มาทั้งช่องง่ายนะอ่าอันนี้โบแมนนะพ่อเนาะโบแมนาเพิ่นเอาไปขายพี่น้องเพิ่อนแบบว่าไงคนที่ซื้อเนี่ยเพิ่นอยากได้สองตอนแต่น้องภูวงเนี่ยมันอยู่กลางมันอยู่กลางแล้ววันนี้เนี่ยเพิ่นนั่นอยากได้มันติดกัน ันทีซตอนนี้บัดทินเองน้องผู้วงองยู่หันน่บัดมาพี่มันห่างกันเนาะเยเนาะเพิ่นก็ได้ขอราย่ายจากตรงนั้นมาใช่ตัวนี้เล้วก็เอาเพิ่นเอาติดกันสองนนั้นแล้วเพิ่นกับเพิ่มเงินให้3ล้านขีบบ่ได้หน่อยเพิรนาพี่น้องก็เขาซื้อมานีกจากเดือนกับมีกำไรได้หมืนหเลยเนาะพ่อเนาะอ่ามีกําไรอีกแล้วบอถึงหัวแค่เพิรกนเดให้เดยดินเทากันยังได้คือเกาหันะโดนบริสียาหายน้อที่กัซ้าเกาเนื้อีที่กัซ้าเกาหันด้ยินจากปาก บสบายใจคืออย่างเดียวเลยพี่น้องโบแจ้งพ่อแจ้งแม่นี่แหละคันเฮ็นยังผิดพลาดไปได้สบายดีเนาะนั่นแหละจ้ะว่าอ่าน้องเพิ่นก็ตัดสินใจเองสิน่ะชินใจเองเพิ่งพู้พอมาพูดน้ำชักกำลังหน่อยแม่บัดคันบ่ไปขือนไม่ตู้อู้บ่ได้ฮู้ว่ามื้อนั้นน่ะบ่เออไม่ตู้อู้ว่าชูฟังไม้ตู้อู้ว่าอันเขาไปซื้อโทรศัพท์มาใช้แล้วติเอาเงินไม่ได้ใช่บ่เงินเปลี่ยนดินไม่ใช่พี่น้องเอ้ย นาะน้องฟูวงเขาตืมให้สามลาดโอยสามลาดแล้วก็เขาเช็ดทั่วให้โอยแต่ว่าพ่อนี่ได้คุยกับลูกแล้วเนาะได้ยินน,น,นะบได้คุยแล้วเขาได้ยินแต่เขบาบว่าไไปดบารีกะมาทานกับแม่นอลีอ๋อเป็นแม่นบ่ว่าเขาเปลี่ยน่กเขาเลยนะชาวบ้านกับแม่เนั่นแหละมาปไปใช้เงินชิดทรัพย์แล้วเ <laughs> อ <c oughs> อเออเออโดยโดยเดือดทามเขาจะหูเขาก็บมาว่าเขาเปลี่ยนเขา แม่ก็บไ่ได้บอกพ่อก็บไ่ได้บอกชุดๆเลยพี่น้องเไยขันสมมุิว่าเห็นอย่างผิดพลาดไปในเน็ตนะเอ๋ยเนาะสมมุติว่าเขาเปลี่ยนไปเลียวเขาสมมุิว่าอ้ายเพิ่นเป็นคนบูดีสิเนาะพ่อเนาะเพิ่นเปลี่ยนไปแล้วเพิ่อนว่าว่าเปลี่ยกๆแล้วเพิ่นเอาเ้าไปขายเลยสินะมันเนาะมันอุกอยู่เลยเขากระไดจักรคมสีวะเพราะว่าจักรคม้มชดเหมือนไงเพราะว่าเฮาเนี่ยเพิ่นก็ไม่ได้โทรหาเฮานะพ่อเขาไปซื้อให้เขาก็ไปเซ็นสัญยงชัญญาเรียบร้อยเนาะ แต่เพิ่นสิเปลี่ยนบางนีสมมติว่าเพิ่นเพิ่นเฮ็ดผิดเพื่นผิดพลาดสินะน้องเออยเนาะจนว่าเพิ่นเอาไปแลยเพิ่นบ่ได้เฮ็ดนเหม่นเฮาเชื่อเท่าไหร่อันลุงเฮิมและคันแม่นเฮาเชื่อลุงเฮิมเขาชิเปินเป็นดินได้แจ๊ชิว่าเนี่ยใดใครแม่คนเฮาฮันน่าแม่นต้องต้องต้องให้เจ้าของที่ดินน่มาคุยกับเฮาแม่นอ่าเป็นชื่อเจ้าก็จริงแต่ว่าต้องไปเฮาตัดสินใจบ่ได้เนาะก็ต้องให้ให้ลุงตัดสินใจน้ำกันสิสินะคันว่าเฮาเห็นดีนะมามาเบิ่งน้ำกันนอเออยเนาะ มาแบบนี้มันเป็นแต่เปลี่ยนอยู่คนเพิ่มเงิน <Ske> ก <pt necessary> ับเป็นแต่เปลี่ยนเปลี่ยนกับเปลี่ยนอย่างสิเนาะเข้ากันอันนี้ก็จมหาเขาเพิ่มไปวิวใส่เนาะหู้จักยี้บ่อะโดยเปลี่ยนถึงใครกันดีเฮาบหู้จักหู้จักน้ำ fc เฮาก็ได้หู้จักน้ำคอมเมนต์คอมเมนต์เพิ่นคอมเมนต์มาหลายนะเพิ่นว่าจะน้องถือโกงอย่างสิน่าแบบว่าจะน้องอ่ามีปัญหาสิน่าแต่แต่บนบนน่ะจะมีปัญหาหรอกพี่น้องที่ทำแบบนี้อะนะก็โทรโทรมาหาเพื่อนผู้ท้องแล้วอันผู้เจ้าดินนั่นก็เขาอยากเป็นนั่นโดย อ๋อพนทงมาหาพนผู้ท่ง <Man. S 1> พนผู้ท่งกับผูท้ทงหาลุงเนาะคัดเป็น mm. เรื่องอื่นนะลุงม,มาเฮาเานะี <c oughs> ่ยชิมเมื่อนี่ปีก้าขาแข็งแล้วชิมเมื่อนี่พี่นอ้อ <c oughs> งเอ้ยบินได้แล้วสงสัยบินได้แล้วไปหาเมื่อกี้นี่ปุ๊กทะเลยื่อเอ้ยท้องชงมาลูกมาคุยน้ำมนะันเนี่ยเรื่องที่ดินที่ดินฉลบปาไปอยู่อยู่นอนไม่ใส่เฮาอะ่ะอ๋ไปในภาดินกินขาโมกี้ ธรรมดาไม่นุ่นเนาะเพราะว่าจะมันนอนอยู่พี่คืนนี่เคยเห็นหักมือเช้าวันนี้ละโอ้ยเบิดพื้นได้แม่นใช่หน่ะโบตีงเนี่ยนะโบตีงเนี่ยใหญยแบบลุกขึ้นมาหวาดเดียวกับร่มลงสลบเลยเขามันนอนอยู่เฮินนั่นป่านนี้ยังพูดเชนไอ้มาเขามันนอนอยู่เฮิร์นแทนไลยเคยลุกมาควาดท่านเห็นมันขี่รถเมื่อตะพี่ควาดท่านโดยเห็นเห็นโบไม่เท่าอเลยนบ่ยังไม่ได้เข้าไปเขาก็ได้ไม่เท่าเลยควาดท่านนายฝุ่นซื้อพื้นซื้อพื้นแล้วก็ให้ไม่เท่า โก้แล้วกัไม่เท่าเบิ้งไมเท่าเบื้งเนาะแล้วก็แบ่งกันเออกระทือว่าไม่เท่าเนาะกันแล้วว่าหากินหาอยู่บ่ได้แล้วแล้วเริ่มมาอยู่น้ำลานนั่นแหละจังหวะกันแม่นอลานเป็นคนซื้อเนาะแล้วก็บไม่เท่าเป็นคนควบไ่เท่าเป็นคนคัวเนาะพ่อเนาะไล่มากกับแบงกันทุนคันว่าเพิ่นอยากให้ไม่เท่าเอากับอ่าทุนกับคืนไปเนาะกำไรแม่นกำไรแม่นไล่เท่าไรหรือว่าอยากให้ไม่เท่ารายกลัวพิ่นพูนคั่วพิ่นเมียนกะแล้วแต่เพิ่นเนาะท่านี้ท่านกับมาเพราะว่ากับยังใครๆครแต่ว่า เฮ็ดหาห้ไม่เท่าเฮ็ดนั่นแหละว่าง่ายซช่ขั้นไม่เท่าสิเอาอ่ายังไม่ตู้แล้วสิเอาเงินไปซื้อพื้นมาเฮ็ดกับบุ๋มมีเงินทิศเราก็พอได้เงินอันยังยูทูบเป็นเ่ินแน่เพิ่นก็พอะไรก็อ้างปลาเอ้ยไปเห็นแล้วว่าเสี่ยงปลาดุกเพิ่มมาเพิ่นเสี่ยงปลาดุกโอ้ยซื้อปลาดุกมากกับปล่อยให้มันตายอีกแล้วอ่าเรียกนุ่เอี้ยงพ่อแม่พี่น้องไอ้เพิ่นนั่ะฮะแม่เท่าเคยแม่นันผู้อื่นผู้ไกลดอกเอ้ยแม่ของ เอ้ยนี่โอ้บอกไงบ่าเอื้อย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 แท้ๆเลยเนาะเอื้อยของแม่ของคนคนนี้เป็นน้องแม่นี่เป็นน้องโดยเขาเห็นอยู่ไแม่ตู้ว่าผู้ไทยจะจ้อยขนาดนั้นแล้แม่ตู้แขววองขนาดนี้แตเรามาอยุใช้สมุนยุ่เยืดลุ่มันนี้อยู่อยู่เฮือนอยู่เฮือนหลังเก่าพอดีเนาะตูบเก่าพอดีเพ่งกะว่าน้ำลานอยู่ช่กะหาเงินมาช่วยอันหาคนมาช่วยกูเดี๋ยวกว่าหนุนหลานเออทุกเท่แท้มาที วาสนามันบบได้คือกันน้อยเนาะมันโมเมนต์ว่าสิอันนี้พี่น้องเอ้ยอ่าทั้งนี้ทั้งนั้นเท่ากับฝากไปเบิ้งแค่นี้เอือยกับเบิ้งเม้าถึงดินดินดินดอนต้นหญ้ากับอ่าขันเพิ่นเปลี่ยนเอื้ยกับไปเบิ้งน้ำลูกไปอ่คอเบิ้งใบเตยดินนะอ่าหรือว่าเปลี่ยนแค่สันเปลี่ยนแค่ว่าที่ชื่อว่าโฉนดการเก่าเฮาะว่ายันเป็นแบบนั้นผมว่ามันติดกันสนดกนะเอาอะใดก็ได้สิ่ไหมอ่าเพราะว่า เพราะว่าอันอัจฉริยะถนนทั้งอันเจ้าของไม่เพิ่นน่ะไปใช้ทั้งน้องผู้วงองไน่อยง่ายตัวนี้มานใส่นี้มันบ่ใช่ปัญหาตัวนี้มันมันบ่เป็นปัญหาอย่างก็เรียกว่าคือน้องว้าวแหละเอฟซี่นในย่านน้องน่ะถือเอารัดเอาเปรียบถือโกงสินะเพราะว่าคนเขามันคิดบุญซื้อกลายเนาะแต่ว่าทั้งอ้ายเพิ่นนี่ก็โอ้ยอมรับพี่น้องคิดใจงามทางเจ้าของที่ดินเพิ่นคันมาเพิ่นอยากเปลี่ยนซื้อนั่นเขากับบอว่าเนาะแบบว่าเพิ่นเปลี่ยนบ่ได้โดยบ่ิษัเพิ่มเงินเพิ่มทองเนาะ แต่เพิ่นว่าว่าให้ยเข้าเปลี่ยนเลยที่แบบว่าบ่ได้มีสิ่งน้ำใจให้กันกะกะตัวนี้ก็ต้องคุยกันอีกทีนึงแต่ว่าอันนี้เพิ่นส่งคนเพิ่นว่าไงเพิ่นตกลงกันเด้อว่าสามล้านไอ้เติมสามล้านเอาว่าบัดน้องบัดเอาชู้โทรศัพท์เลยจมพติว่าเอาเขาบอกเอาแล้วัยต้องหาเงินมาเพิ่นอีกแล้วสามล้านสี่ล้านเพิ่นว่าเอาโ่ได้แล้วเงินสามล้านไห้ออกหาร้านมันชากอีกเลยจะเห็นทั่แล้วขอไหมแม่แม่ลอกษนะมันนี่ทางและทางใกล้พี่เห็นบ่พี่น้อง พอแล้วว่าเขาจะเห็ดหัวเราดินน้องภูวงที่พมว่างออกนะลุงหันแต่หูเด้วเขาดัวแล้วเหลือแต่ของน้องผู้วงเขาเซตให้เนาะวันนี้เนาะโดยโดยไม่ไม่นะเขากองไม่ได้เพราอยู่หันน่ะเออเขากองไว้อยู่หันเน่องเอ๋ยโดยโดยมือหนึ่งนี่ท่านนี่เฮ็ดได้ทะเลขออนุญาตมาถามธุรกิจเจ้าบ้านนั่นกอิตาเนาะ มไบ่ได้ลายนี่ลุงเฮาเยคือมันคืมันไม่เมดกะได้ย้อนได้ฟังเช้าเช้าไปโอ้เขาเขาขอดไปน้ำแต่ละมือไหมนะเอ้ยเนาะโดยขอดไปแต่ละมือแต่ละมือมือเราซิบสอบหาสอบนี่ไล่เท่าไรก็ขายโดยนี่นะเขาเอาเงินมาจำแล้วอันนี้นะขายหมดแล้วกะโทาหาเขาเขามาเอามาเอาขอดไ่ได้กะเขามาเอานะเอ้ยเนาะโดยมันก็ง่ายที่เด้อเอ้ยบอกถึงแต่ว่าไม่ที่นี่จุดมือนีิเนาะไม่ก็เม็ด

คิดเพิ่นว่าง่ายซะอยู่นตอนต้นหญาของเพิ่นเขาสิมาเอาโดยพาราการกับหญ้อยู่อันนี well. Damn, yes. um ้นี่ยซื้อเหรอเพราะเกือบชิมือนีือไม่เนี่ยก็ะหาตัดนะนำเลยนะอ๋อหาตัดหานี่เอาแค่ไท่หรอโดยโดยเล็มพอได้เนาะพอได้พอได้พี่น้องไอ้ท่งนี้ทั้งนั้นก็คืออันว่าไครของเขาอยู่ซื่อเมื่ออยู่อยู่มองนี่เนี่ยมาจกปีแล้วเอ้ย มมองนี่ม่สปีสปีเออสปีสปีเลยเด็กจะคงเด้จงจอชวนกันโดยโดยผใหญ่ใจบุญแล้วผูใหญ่ใจบุญกันเรีนเขากัมีลูกลายนโดยโดยโดยจเจ้าฮ้อนอบเอาพอพ่ออกมาตัดหญ้าเนาะหญ้าสวนว่าพ่นจะไปยืดินน้องแรก น้ำในก็บ่มีไปจะไปก็ไปเนาะน้ำในก็บ่ได้เจาะเนาะไม่น้ำจนลากระนามันจะมีน้ำเลยคือให้บ่ให้ทิศเจาะให้แน่ทิศทงกันแล้วบอกเนี่ยจะเล่นหลายเกมมาเติมหลายเกมมันเจาะน้าให้แม่พี่แม่สิ้หายไปอยู่ดีทีน้องว่าอย่างนี้สิเขาจังบ่ได้เปลี่ยนว่าอย่างนี้สิพี่น้องเลยจักสิว่าจังใดว่าหยอกชี้ดอกทิศกับจักเสียวทิศเสียวเงินมาติดสายทิศก็ได้ทิศกับพ่อทิศแหละ ห่อนดีเด,ด,ด้อน้าเฮียยังกินข้าวกินน้ำมันว่ามือนีเกเอือยตําหมูฮู้งตําฮู้งเดือยเราปล่อยอยู่เรื่อยได้เนาะนกระกระโลกเนาะนกกระโลกเคียวพี่น้องเลยต<ำ>ําฮู้งแล้วก็ปิ้งปลาดุกโอ้อันนั้นนองปลานะั้นเอื้อยปล่อยอยู่บะปล่อยปล่อยอยู่ปลาแดงปลายัางไงเนี่ยปลาปากก็ปลาไงวะผมเจ็บผมมือเลยนี่เออใช้พี่น้องมาเบิ่งดูวิธีการเพิ่อนแ่นแน่นค่ะใช้ใช้เอามาเกลือวมึงดูห้อยมึงดู โปรไกแก้เนาะโดยโอันนี้นี่เขาเปลี่ยนน้ำเรื่อยอยู่วะโดยโดยโอ้โดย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 ดบดิษฐล่ะอ๋อปวกธรรมชาติเลยหอ่าธรรมชาตินธรรมชาติพี่น้องเคาะลงไปบาดนี่เออเบิ้ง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 บาที่ นนั่ว่าว่าจซื้อมาใส่ยยู่อันนี้นี่อ่าเลือกไทรตื้นเทรเยอะอันนี้ฮันข้าวันบ่อดเม็ดนะม่อดเม็ดเนาะแปดสิบเซตเลยคุณโดยโดยขาแค่ยางข้าวบัวนี่นะอันนี้นี่ข้าวบริเกือหัวฮาน้ำบริเสียไว้ไหมเนาะขั้นกู้หัวฮานี่น้ำเสียไว้โดยโดยโดยเออช้าน้ำขึ้นหมดอ๋อช้าน้าเลยเอาน้ำเปิดน้ำใสเปิดน้ำใสขักขักขักพี่น้องเลย วิธีเลี้ยงแบบนี้กับขันชมุนพมี่จักซิบบอเนี่ยกับพอได้กินยังีงเนาะอันนี้บราณเดินชั่งปมือเลยโดยโดยโดยข้าวเย็นปอยจักทุงอันนี้ถ้าเย็นกออ่างผดินพ่นเอาไงบ่ได้เอาแบบนี้แหะเอ้ยโดยอันนี้ปอยแสนหนึ่งจักตอ้ายคิดว่าจักตแสนนึ่งนี่ประมานว่งร้อยานเด้อเออบได้ตายได้อย่างไรบ่บ่โอ้ เฮ็ดแบบนี้กับคักยินด mm. uh, uh ีพี่น้องเ้ยชิมทีนน่อๆแล้วก็ไปคุดหลุมลงไปแล้วแพ่ยางปูเนาะโดยวอายยามมันมันใหญ่ๆจาก2นิ้วนี่กัปิ้งนี่ก็ยุ่พอแล้แนไดยว่างนนให่เจ๊นองนิ้วีกับปิ้งนี่ก็ย่อได้ก้ไว่างันมนาหญ่ๆกสนิ้วนี่กบิ้งน่ก็ยงอได้โดยว่ากางมันนใหญ่ๆเอัน้นี่้นี่ก็ยุ่งอโดยว่ามมให่เกอนกบิงนี่ก็อ้

ปลาปาก็ปลายังก็ไอ้ปลาปากั็ปลาปลา้ปลาจิ้มหานอ๋ปลาปาปลาเน้ปลาจิ้มเนียอยู่ในทุงเดียวกันเลยรวมกันเลยบลกเดาปลารวมโดยโดยโดยปีที่แล้วกป๋อยไปีก่อนกระป๋อยพยานพยานน้าค่าโดยสามเดือนนู่นสามสามนี่อยู่เโอ้นี่กินนี่กินจนมัดปีไรโดยโดยโดยอ๋อเวลาอ๋อ อันบ่มี่อย่างเราก็เอาขึ้นมาจากช่องชาตัวกับพ่อพุ่นเลยกินแมนแมนพุ่นแล้วก็กินกับน้ำไม้ต้มเลยอย่างแล้วแล้วแล้วอันนีแมนนี่คือความจริงพี่น้องเอ้ยวิธีเอาชีวิตรอดอยู่บ้านเฮานี่มันบ่ได้ยากปานาในดอกแค่ไหนมาดุเนาะไอเนาะแค่ไหนมาดุเห็นทิศธงเพิ่นก่ออันปูนแก้ดีใจนะเพิ่นจุงใสยเพิ่นมาเบิ่งตัวอย่างของพ่อกับแม่เพิ่นละมั้งเออมั่งก็ดีแล้วอ่าเพิ่นตัวนี้จะเชอนเฮ็ดก่อไว้เพิ่นว่าอ้าวเอาโอเคพี่น้องกันมาาถมเอื้ออยเเราาาจกกป่อ พ่อกับแม่เพิ่นคักนี่ถือก็ถือว่า,าได้คำตอบจอบงามพี่น้องเอฟซีปัจจุบันสุขคนบ่นต้องเป็นห่วงอ่าคั้งนีโอกาสได้ลูกซเซเรนเข้าไปเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าอ่าท่านี้นั่นกับอันนี้แหละโอเคโอเคเอือยๆสบายดีพี่น้องนี่เดอ้อเจ,จ้าโดยโดยทุ่จ้าเอาติ๊กต่อย <c oughs> โดยบวาปากบวบว่าบนในพี่น้องไอ้ผู้น้อยนี่โดยเอาพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้กับน้องพี่น้องน้องแต่ยินงคำตอบจากอ่าเมอนงทงหรือว่าอ่าเมนงภูวงเขาเนี่ยพี่น้องเอ้ย อ่าเป็นทีเด็ดกะบ่มีปัญหาพี่น้องตัวนี้กะถ้าง่ายเพิ่นกะยับย่ายให้แต่พิ่นกะเพิ่มเงินเพิ่มท้องให้เขาถือว่าน้องเพิ่นตกลงกันแหละน้องเพิ่นตกลงเปลี่ยนให้แหละพี่น้องไอ้กะเคยอันว่าในเปลี่ยนแต่เปลี่ยนแล้วก็ทั้งนี้ทั้งนั้นไอ้พิ่นกะบ่ได้เอาเปรียบเขาหรอกให้เพิ่นกะจบงามอยู่อ่าพิ่นกะให้เขาอันว่าสสุดิ่งน้ำใจอยู่ใครท้วยแค่เนาะเนาะพิ่นกะเซียนห้เบิด์ตไปนฉยๆเอาใจได่กะ กราบขอบคุณขอบคุณเบสสกูสกคนเอฟซีที่เป็นห่วงเป็นยาิทางน้องภูวงอะกัทางขอบคุณเพื่อนซานเพื่อนพี่น้องอะไงจังไหนกัอ่าขอขอบคุณขอบคุณในหลายอะไรกันขอบคุณขอบคุณเอฟซีที่เข้ามาเบิึงมาชมโดยที่ผมขำโฆษณาลงเหิมในทีมงานนะ้องๆเอ้าเมื่อนี้กับห่อนอบมาอ่ะที่ปลากำลังกินเหงือแซ่แซลอยู่พี่นองง้องเลยขึ้นมาคักแล้วบ่ที่นี่อ้าวสำหรับที่นี่ก็ไปแล้วพี่น้องสบายดีบายบาย,บายพี่น้อง